ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็อยากจะมาพูดจากันเรื่อง พระธรรมนั้นสามารถทำให้เรา บรรเทาแล้วก็คลี่คลายจากเรื่องราว ความนึกคิดปรุงแต่งในการใช้ชีวิตกัน ได้ทีเดียว เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้ใช้ชีวิตกัน นะตั้งแต่ อดีตสู่ปัจจุบันก็ดี สิ่งที่เราได้เห็นกันแต่ละช่วงชีวิตกัน เราจะเห็นว่าแต่ละคนก็มีตำนานชีวิต กันมากมาย และสิ่งที่เป็นตำนานชีวิตอย่างนี้ เราจะเห็นสิ่งที่ความเปลี่ยนแปลงของสังคมเรา ตอนที่เราใช้ชีวิตเยาว์วัย เราจะเห็นว่าเราก็มี สังคมตอนเยาว์วัย พอถึงช่วงท่ามกลางสังคมก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกันไป นะจากการที่มีประสบการณ์ในการที่ได้ใช้ชีวิตกันแล้ว ก็เปลี่ยนวิถีชีวิตกันในช่วง ท่ามกลาง ก็เกิดความเหินห่างกัน มากมายนะครับ เพราะเหตุจากสังคมส่วนกลางนี้ ไม่เท่าเทียมกัน และก็ทำให้เกิด จัดระเบียบตัวเองโดยธรรมชาติ แต่ผู้พูดเองนั้นก็ได้มองถึงเรื่องพระธรรม คำสอนเอามาพิจารณาเอามาประคับประคองชีวิต ของเราให้เกิดความมุ่งมั่น ให้เกิดกระทำประโยชน์ที่เป็นหน้าที่แล้วก็การใช้ชีวิตของพวกเรา นะครับแต่สิ่งเหล่านี้ ก็มีแนวคิด อยู่ทางเดียวนะครับไม่ได้หมายถึงว่าสังคมนั้นจะมี วิธีคิด ตรงกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับฐานะที่เราใช้ชีวิตกัน เราจะเห็นว่าความรู้สึก ระลึกถึงอดีตนั้นเราจะมีทบทวนกันในช่วงบั้นปลายชีวิต ก็ด้วยเหตุนะครับด้วยเหตุของความที่เราใช้ชีวิตบั้นปลาย เราจะเห็นว่า มีความรู้สึกที่มองเห็น แล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกันนั้น กิจกรรมต่างๆของสังคมบั้นปลายเริ่ม เบาบางลงนะครับน้อยลง เหลือเล็กน้อยจะต้องอยู่กับพื้นที่อยู่กับบ้านกับเรือน หรือจะท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างที่ก็ตาม ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมีโอกาสยืดยาวนัก จะต้องกลับมาสู่ใช้ชีวิตตามความเป็นจริงกัน คล้ายๆตอนเด็กนะครับสังเกตดูยิ่งสูงวัยขึ้นวันเวลาเปลี่ยนไป เราก็ใช้ชีวิตเนี่ยกลับไปสู่เหมือนเด็กๆอยู่ในสิ่งที่เราจะต้องเพียงแค่รับประทาน อาหารเพียงแค่ ได้พักผ่อนหลับนอน แล้วก็มีกิจกรรมทำภายในบ้านในเรือน เช็ดถูบ้างทำกิจกรรมต่างๆเพียงเท่านี้ ทีนี้ถ้าหากว่าเราใช้หลักเกณฑ์ ตามโบราณเนี่ยเขาจะนิยม ผู้สูงวัยก็จะไปรวมกันที่ ที่วัดนะครับไปพูดไปจาไปมีกิจกรรมปรึกษาหารือกัน ที่เท่าที่เห็นก็จะเป็นเรื่องตามวัดนะฮะหลังวัดบ้างร้านค้า แต่แถววัดบ้าง แต่ยุคใหม่ๆสิ่งเหล่านี้ ก็เปลี่ยนแปลง ไปเนื่องจากว่าเราได้เห็น สิ่งที่มีความเจริญนะครับทำให้มีโอกาส เพลิดเพลินในสิ่งที่เราได้แตะต้องเอง อยากรู้อยากรู้จักอยากศึกษาก็ดูในโทรศัพท์มือถือกันอย่างนี้ แต่สิ่งที่เราเห็นความสูญเสีย ชัดเจน นั้นก็หมายถึงเรา เห็นปัญหาของร่างกายก็ดีสุขภาพใจก็ดี นะครับเปลี่ยนแปลงแล้วก็เจอจุดเศร้าหมอง กันมากมาย นะจึงได้มีโรครุ่นใหม่เรียกโรคซึมเศร้า ทำไมอดีตนั้นนะกิจกรรมผู้ใหญ่เนี่ยจะน้อยนะไม่ค่อยมีโรคซึมเศร้ากัน ก็จะมีการ นะพบปะพูดคุยกันอะไรกันตามวัดทำกิจกรรมในวัดใน สิ่งที่เป็นส่วนรวม โรงเจก็ดีแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้สิ่งเหล่านี้เราจะเรียกร้องให้สังคม ยุคเก่ากลับคืนมากับการที่เราได้ใช้ชีวิต ก็คงจะไม่ได้เหมือนกัน เพราะสังคมยุคใหม่เขาไม่ได้เชื่อเรื่อง สิ่งที่เป็น เขาเรียกแก้ไขใจกัน แต่สังคมยุคใหม่จะนิยมเรื่องราวของการใช้ชีวิตณปัจจุบันในกระแสโลกกัน นะอยากเสพนะก็ไปหาที่ชอบ ที่ใช้ที่ชอบต่างๆก็ไป ไปกินบ้างไปเที่ยวชมทางตาทางสัมผัสต่างๆก็ทำให้ ความรู้สึกคล้อยตามอย่างนี้ก็ทำให้ในบ้านนั้นก็เกิดความเงียบเหงา กันมากขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกหลานก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ชีวิต ร่วมกันในบ้าน นะครับปู่ย่าตายายก็วังเวงอยู่กับบ้านกับเรือน อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราได้เห็นกันนะครับความสนิทความคุ้นเคย ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็น้อยลงไป นะครับมีชีวิตส่วนตัวกันทุก ทุกวาระของการ วัยวุฒิก็ดีนี่นะฮะ ใช้ชีวิตต่างคนต่างใช้กันยุคใหม่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ผู้พูดเองนั้นก็พยายามเหลือเกินที่จะน้อมดึงเข้ามา ให้มีการสร้างสังคมกันด้วย เขาเรียกจูงใจให้มีความรู้สึก น้อมพระธรรมเข้ามาเรียนรู้กัน มาแลกเปลี่ยนกันนะครับพระธรรม นั้นถ้าหากว่าเราอยู่ตามลำพังเนี่ยความคิดเราก็จะมี เข้ามาในตัวเรานั้นมากมาย นี่จำเป็นที่เราจะต้องอยู่คนเดียวเราก็ต้องแก้ไขกัน หลากหลายนะที่เราจะต้องทำการแก้ไขเมื่อเราอยู่คนเดียว แต่หลักเกณฑ์ก็จะมีนะฮะโบราณเขาจะสวดมนต์ตกแต่งในบ้านตกแต่งสวนทำไร่ทำนากัน เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบนี้สมัยอดีตกัน สมัยใหม่ก็จะเรื่องเป็นทันสมัยนะครับมีคอมพิวเตอร์มี ยานพาหนะ ส่วนยานพาหนะรุ่นใหม่ๆก็จะมีเห็นว่าทุเลาเบาบางไปเพราะเกิดจากความที่คุ้นเคยแล้วก็ เฟ้อไปแล้ว เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขจริงๆนั้น ก็จะต้องมีการเรียนรู้เรื่อง พระธรรมกันน่าจะเหมาะสมที่สุด นะครับพระธรรมหมายถึงการที่เราน้อมสู่สัจธรรม ในเรื่องชีวิตของเรา การที่เรา ศึกษาพระธรรมนะครับจะเป็นช่วงต้นช่วงกลางหรือจะเป็นช่วงบั้นปลายชีวิต ก็เราพิจารณาตามเสมอว่า เราจะสร้างความพร้อมของเรา นะสร้างบุญสร้างบารมี สร้างความรักความสามัคคีและก็สร้างการวางใจกัน นะครับตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต นั่นหมายถึงว่าเราไม่ประมาทด้วยและเราก็ยังรู้จัก สภาวะของการกระทำด้วย นะครับถ้าเราไม่ไม่ไม่ได้ศึกษา การแก้ไขใจเนี่ยนะพอถึงบั้นปลายชีวิตแก้ไม่ทัน เพราะการที่เราจะปฏิบัติธรรมหรือศึกษาพระธรรมเนี่ย มันต้องมีการน้อมนะฮะมีการน้อมกระทำ นะทางกายก็ต้องเคลื่อนไหวทำหน้าที่ นะออกกำลังกายก็ดีแหละเนี่ยเป็นเรื่องหน้าที่นะทางกาย ทางใจก็มีการเรียนรู้นะและลึกหาตัวเองให้พบให้เจอ ควบคุมตัวเองให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามที่น้อมหาสิ่งที่เป็นจริงในใจ ของเรากัน นะถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็จะได้มี วาระในการที่จะบอกกล่าวสังคมลูกยุคใหม่ ซึ่งไม่ใช่ใครก็คือลูกลูกบ้างหลานบ้าง บริวารบ้าง นะว่าชีวิตเราเนี่ยมันก็ซ้ำๆกันอยู่ ตามเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงมาก ก็คือจุดยึดทางใจเนี่ยเบาบางลงนะครับน้อยลงไม่ค่อย โน้มน้อมเข้าหาเท่าไหร่ นะจากการที่ ผู้พูดเองก็มีโอกาสนะไปพบปะสังคมเนี่ยนะ จะเห็นว่า ความวังเวงเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น นะครับร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงกัน เนื่องจากเป็นผู้สูงวัยกัน นะครับทำให้รู้สึกการจะเดินทางการจะเคลื่อนไหวก็ไม่ค่อย เบาบางเขาเรียกว่าน้อยลงไปเรื่อย นะแต่สิ่งที่เราจะต้องฟื้นฟูเนี่ยต้องรีบทำ แต่ก่อนที่จะหมดเวลา นะเพราะการที่เราเตรียมพร้อมกันเนี่ยสิ่ง ที่เราใช้ชีวิตและก็รักษาใจเนี่ย ก็จะทำให้เรามีความมั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นพระธรรมเนี่ย ทำมีประโยชน์อย่างมาก เรื่องราวต่างๆที่เราผ่านพ้นมาถึงวันนี้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งในเรื่องพระธรรมเนี่ยเพราะว่า ถ้าไม่มีพระธรรมเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้ที่ ไม่เอาใจใส่ไปแล้วก็ได้ นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า คนเรามนุษย์เราที่เกิดมาเนี่ย บางทีพลังในการที่จะนำใจไปสู่การมุ่งมั่น สู่การสู้ชีวิตเนี่ยนะ แล้วก็สร้างระเบียบต่างๆเนี่ยสร้างความมั่นอกมั่นใจ ก็ไม่ใช่ของง่ายเหมือนกัน นะครับ เพราะเราเห็นว่าบางทีมันเกิดความท้อได้ง่ายนะฮะ เกิดความท้อความเศร้าความสลดใจไม่กล้าจะไป ประกอบกิจกรรมให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อสังคมกันอย่างไร แต่ความจริงแล้วเราก็ดูนะฮะทุกอย่างก็ได้พูดคุยกัน ว่าชีวิตเราถ้าเราถนัดสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะเป็นงานที่เคลื่อนไหวทางกายเราก็ต้อง เราก็เรียกติดตามพัฒนาการ อย่าปล่อยทิ้งจนกระทั่งหมดโอกาส ที่เราจะใช้ชีวิตธรรมชาติของเรา นะครับทำงานก็จะไม่เหงา นะมีเรื่องคิดเรื่องทำก็จะเกิดความเพลิดเพลิน แล้วก็มีการเรียนรู้ให้ได้ด้วยนะครับ เรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่นนั้นไม่ได้เนี่ย <coughs> ต้องเล่าเรียน ถ้าเราเล่าเรียนเนี่ยก็ยังมีโอกาสอย่างมากทีเดียวที่เราจะได้พบได้เจอกัน นะครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับเรื่อง ตำนานอดีต เราเคยเกี่ยวข้องกันแล้วก็มีความรู้สึกระลึกหากัน แต่สิ่งที่เป็นชนสาและก็วาสนาไม่ตรงกัน ก็ทำให้เหินห่างกัน นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเหมือนกันเพราะว่าการที่ เราจะได้เป็นหมู่ญาติเป็นหมู่มิตรสหาย เป็นกัลยาณมิตรกันนั้น แม้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงาม แต่เนื่องจากว่ามนุษย์เราไม่สามารถจะสั่งสม สมาธิปัญญาเนี่ยให้ใกล้เคียงกันหรือสามารถพูดจากันแล้ว ตรงกันบางทีก็มีหลากหลายวิธีการ จนเรานั้นเห็นว่า ไม่สามารถจะบอกกันได้ด้วยเพราะว่าเนื่องจากมนุษย์เราย่อมมี ความรู้มีความเข้าใจ กันคนละแนวคนละทางก็ไม่ผิดอะไรแต่ว่าทำให้เกิดการเหินห่างกันเพราะเรื่องอย่างนี้ด้วย บางทีก็ไปคิดกันเองนะครับว่าคนนั้นเขามีปัจจัยสี่มากมายก็ทำได้ แต่พอดีเราเนี่ยไม่มีความพร้อม เท่าคนนั้นคนนี้ก็จึงไม่กล้าที่จะกระทำคุณงามความดี นะครับถ้ามีความมุ่งมั่นนะฮะคุณงามความดี เราก็จะเกิดเข้าใจด้วย เข้าใจสิ่งที่เราใช้ชีวิตกัน แล้วก็มีความสุขร่วมกัน พร้อมที่จะอยู่กันอย่างสันติภาพ อยู่กันอย่างสงบเป็นหูเป็นตานะครับ จะเห็นว่ามนุษย์เราไม่มีอะไรที่ เราจะยึดมั่นถือมั่นกันได้อยู่แล้ว นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้อง พิจารณาคู่กันก็คือพระธรรมคำสอน นะครับทำคุณงามความดี เพื่อจะให้สร้างความมั่นอกมั่นใจของตัวเราด้วย นะครับเพราะเรา การที่เรากล้าหาญเพราะเหตุจากว่าเรา มั่นใจในการที่เราใช้ชีวิต จากคุณงามความดีนะครับ ก็เห็นหลายคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะที่เราไปร่วมงานกัน ก็จะเห็นว่าหลายท่านก็ทำคุณงามความดี นะครับมีน้ำจิตน้ำใจ แต่เนื่องจากโอกาสของชีวิต หมดเวลาเสียก่อน ก็ทำให้ไม่มีโอกาสได้แก้ไขแก้ตัวให้มันเจริญมากกว่าที่ ต้องหมดเวลาแห่งชีวิตไป นะมันหลายอย่างทีเดียวที่เรา ได้ยินได้ฟังสังคมยุคใหม่ก็จะปลุกเร้า กันเรื่อง วัตถุปัจจัยสี่ภายนอก ยังส่งเสริมกันก็เรื่องอาชีพที่มีรายได้มากๆแต่สำหรับตัวผู้พูดนั้นก็ได้มองสัจธรรม ถ้าเรามีพรสวรรค์หรือมีความรัก ในหน้าที่หนึ่งหน้าที่ใดเราก็สร้างความเพียร ทางนั้นเลย น่าจะเหมาะสมกับวิถีชีวิตของแต่ละบุคคล ในแนวพุทธบริษัทสี่กันนะครับที่ต้องมาพูดจากันแบบนี้ เพราะเหตุว่ามนุษย์เรา ย่อมใช้ชีวิต ไม่แตกต่างกัน นะครับ นะมีมีรับประทานมีนอน มีการเคลื่อนไหวมีเรื่องราวของการใช้ชีวิตตามธรรมชาติ นะครับ มีที่พักที่อยู่ที่อาศัยมีสังคมเสวนากันมีการออกกำลังกาย ไม่มีอะไรเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่เราปล่อยปละละเลยกันจนกระทั่ง เกิดสภาพอับเฉาเศร้าหมองภายในใจ เนื่องจากเราไม่แตะไม่ต้องเรื่องราวแห่งความเป็นจริงของเรา อาชีพต่างๆที่เลี้ยงชีพเนี่ยทุกคนก็มีความคุ้นเคยไม่เหมือนกัน ก็ถึงได้บอกและได้คุยกันว่า เราจะใช้ชีวิตกันด้วยเหตุปัจจัยสี่ ก็น่าจะเป็นไปได้พอสมควร นะครับถ้าหากว่าเราเอาใจใส่เอาพระธรรมเข้ามาประคับประคอง สร้างความรักความสามัคคีกัน ก็จะเป็นศูนย์รวมนะครับ แห่งที่พึ่งทางใจกัน นะครับทำให้เรา เกิดความรู้สึกยอมรับความเป็นจริงกันได้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มองเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกัน <coughs> นะครับ อย่างวันนี้ฝนตกนะเล่าสู่กันฟังเรื่องธรรมชาติกัน ฝนตกเนี่ยซึ่งผู้พูดเองก็มีโอกาส เลื่อนรถออกจากขับออกจากบ้านไปเนี่ยก็เจอฝนตกพรำๆไปเรื่อย นะครับไปแวะไปที่บ้านสวนเรือนธรรมบ้านเรือนธรรมเราที่ แครายก็ได้เห็นสภาพ น้ำก็เอ่อนะครับแล้วก็เห็น คู่คนก็ประกอบอาชีพ กันบ้างพักกันบ้างเนื่องจากความ ไม่สะดวกในการที่ จะประกอบหน้าที่การงานในที่โล่งแจ้งกัน นะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เมื่อมีความตั้งใจแล้วก็ตาม ที่จะประการที่จะประกอบหน้าที่ แต่ด้วยเหตุความจำเป็นอย่างนี้ ก็ทำให้หมดโอกาส การทำหน้าที่ไป ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทั้งที่เรามีความมุ่งมั่นก็ตามนะครับ หนึ่งเพราะฉะนั้นเห็นว่าพระธรรมเนี่ยสามารถให้เรามี กำลังที่จะใช้ชีวิตกันด้วยเหตุด้วยผล มีการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เอง เราต้องน้อมดูกันนะครับว่าเอ๊ะทำไม เราจะใช้ชีวิตกันกลางเดือนสิ้นเดือน หรือกลางปีสิ้นปีเนี่ยนะครับ เราจะทำอย่างไรให้เรามี การหล่อเลี้ยงชีวิตคิดไกลๆคิดยาวๆ และคิดถึงความทุกข์ของการต้องเวียนว่ายตายเกิดกัน ในพระธรรมคำสอนก็เป็นประเด็นสำคัญ ที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันในเรื่อง เขาเรียกใช้ชีวิต และด้วยความไม่ประมาทเราจะต้องมีสังคมที่ดีงาม ที่ดีงามไม่ใช่หมายถึงว่า ปัจจัยสี่มากกว่ากันนะครับ ดีงามหมายถึงมีน้ำใจนะครับสร้างน้ำใจมีน้ำใจ อยากเอื้อเฟื้อแบ่งปันน้ำใจให้กันและกัน นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราจำเป็นมาก ที่ต้องนำมาพูดจากันในเรื่อง น้ำใจและก็เรื่องหน้าที่ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้อง <coughs> ควบคุมตัวเอง ให้มากๆเนี่ยนะครับ มาถ้าคุมมากๆมันก็ทำให้เราผ่อนคลายได้มากเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ใช้ชีวิตกันอย่างประคับประคอง ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับแต่ถึงท่ามกลางถึงบั้นปลายชีวิต นะครับสมัยนี้เราต้องเคลื่อนไหวกันเป็นประจำการที่ใช้ยานพาหนะแล้วก็ซ่อมแซมให้มันดีพร้อมใช้งาน แล้วก็รักษาให้มันเหมาะสมกับชะตาชีวิตเรา นะครับรับประทานอาหารก็เช่นกันนะครับ มองดูอาหารที่ก่อประโยชน์ต่อร่างกายของเรา นะครับ แล้วก็น้อมถึงจิตใจของเราให้พบให้เจอ การพบเจอใจตัวเองนะครับนั่นหมายถึงเราเริ่มต้น เห็นสภาพการวางใจของเราด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิตกัน ต้องมีการ เรียนรู้ วิถีชีวิตตามธรรมชาตินะครับ เพื่อจะนำมาใช้ ให้เกิดประโยชน์ซึ่งกันและกันนะฮะ นะอย่างกรณีหลายๆอย่างที่เราได้ผ่านมาวันนี้ เมื่อวานก็ดีวันนี้ก็ดี แต่วันนี้จะเห็นความ ไม่ ชื่นใจ ความไม่เปิดใจหรือใจไม่ตื่นเนี่ย เห็นกันนะครับ อย่างเมื่อวานจะเห็นบุคคลใจตื่น วันนี้จะเห็นคนบุคคลใจไม่ตื่น นะ เพราะถ้าใจไม่ตื่นก็หมายถึงจิตใจเนี่ย มีแต่เศร้าเศร้า เศร้าหมองไม่กระตือรือร้น นะครับ น่าจะพูดจาก็แทบจะไม่ได้ไต่ตองนะครับ เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายชาวพุทธบริษัทสี่ จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องน้อมระลึกเรื่อง สติปัฏฐานนั่นเองนะครับ เรื่องรู้กายรู้ใจ รู้สภาพแห่งความเป็นจริงกันนะครับ นั่นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะเห็นว่าถ้าหากว่าพวกเราสามารถ นะมาพัฒนาชีวิตกันตามสัจธรรมแล้ว ก็ทำให้เกิดใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทพอเพียงนะครับ พอเพียงก็คือพอได้พอเป็นนั่นเอง นะครับ ก็สมควรแก่เวลานะฮะ ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ